เอาละครับเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ถ้าคุณเคยอ่านงานวิจัยจบแล้ว แต่พอจะเริ่มเขียนบทที่2สมองกลับว่างเปล่าไปหมด คุณไม่ได้เป็นคนเดียวที่เป็นแบบนั้นครับ ปัญหาจริงๆ ไม่ใช่ว่าคุณไม่เข้าใจสิ่งที่คุณเพิ่งอ่านไปนะ แต่มันเป็นเพราะคุณอาจจะไม่รู้ว่าต้องดึงข้อมูลอะไรจากงานวิจัยนั้นออกมาใช้จริง คือนักวิจัยมืออาชีพเขาไม่ได้สรุปงานวิจัยเป็นแค่ย่อหน้าเดียวหรอกครับ เขาจะแบ่งมันออกเป็นส่วนที่สามารถนำไปใช้ต่อได้จริง นี่คือ checklist 6 อย่างที่คุณต้องมีจากงานวิจัยทุกชิ้น ก่อนที่คุณจะไปต่อ อย่างแรกเลยคำถามหลักที่งานวิจัยนี้กำลังตอบคืออะไร ไม่ใช่แค่หัวข้อกว้างๆนะครับ แต่เป็นคำถามใหญ่ที่เป็นหัวใจของการวิจัยนี้เลย คุณจะต้องใช้สิ่งนี้เพื่อเปรียบเทียบกับงานวิจัยอื่นๆ อย่างที่2แนวคิดหรือทฤษฎีที่เขาใช้คืออะไรครับ ลอง list โมเดลกรอบแนวคิดหรือทฤษฎีสำคัญแทนออกมาจำไว้นะครับ ว่าบทที่2ไม่ใช่แค่เรื่องของผลลัพธ์ แต่มันคือรากฐานของแนวคิดต่างๆ อย่างที่3ตัวแปรสำคัญคืออะไรครับ จดตัวแปรอิสระและตัวแปรตาม หรือประเด็นหลักที่เขากำลังศึกษาไว้ สิ่งเหล่านี้คือวัตถุดิบสำคัญในการจัดระเบียบการทบทวนวรรณกรรมของคุณเลย อย่างที่ 4 วิธีการวิจัยคืออะไร ไม่ต้องลงรายละเอียดมากนะครับ แค่จดไว้ว่า ผู้เข้าร่วมวิจัยคือใคร บริบทคืออะไร เช่น ประเทศหรือองค์กร และเป็นการวิจัยเชิงปริมาณหรือเชิงคุณภาพ สิ่งนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจว่างานวิจัยนี้เกี่ยวข้องกับงานของคุณมากน้อยแค่ไหน Break time ลงจนหัน อย่างที่ 5 ผลลัพธ์หลักคืออะไร ไม่ต้องจมอยู่กับตัวเลขนะครับ ให้เน้นที่ข้อครบสำคัญจันงานวิจัยนี้สนับสนุนหรือท้าทายแนวคิดที่คุณกำลังทำอยู่หรือเปล่า และสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ งานวิจัยนี้เกี่ยวข้องกับงานของคุณอย่างไร ลองถามตัวเองดูว่าคุณจะนำสิ่งนี้ไปใช้ตรงไหนในบทที่2ครับ มันใช้สำหรับนิยามแนวคิด หลักฐานสนับสนุน หรืออาจจะเป็นข้อโต้แย้ง ถ้าคุณสามารถตอบคำถามทั้ง 6 ข้อนี้ได้ หลังจากอ่านงานวิจัยแค่ชิ้นเดียว คุณไม่ได้แค่กำลังอ่านนะครับ แต่คุณกำลังสร้างบทที่2ของคุณไปทีละส่วนแล้ว จำไว้นะครับ ว่าการเขียนบทที่2ที่แข็งแรง ไม่ใช่แค่การอ่านให้มากขึ้น แต่มันคือการมีระบบสำหรับงานวิจัยทุกชิ้น ที่คุณหยิบขึ้นมาอ่าน ถ้าคุณอยากได้เทมเพลตหน้าเดียวที่จะช่วยให้กระบวนการนี้ง่ายขึ้นไปอีก หรือเวอร์ชันสั้นๆสำหรับ TikTok หรือ Shorts ก็บอกมาได้เลยนะครับ ผมจัดให้ได้แน่นอน